จังหวัดแม่ฮ่องสอน ขอเชิญชวนประชาชนชาวแม่ฮ่องสอน ร่วมกิจการทอดผ้าป่ากล้วยไม้ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะมีการจัดทอดผ้าป่ากล้วยไม้เฉลิมพระเกียรติจำนวน 8,900 กล้าทั้ง 7 อำเภอ ซึ่งจะมีการจัดตั้งองค์พระป่ากล้วยไม้เฉลิมพระเกียรติในวันที่ 11 สิงหาคม 2564 ก่อนที่จะมีการนำองค์พระป่ากล้วยไม้เฉลิมพระเกียรติมาสมภพที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในวันที่ 12 สิงหาคม 2564 ทั้งนี้ขอเชิญชวนประชาชนชาวแม่ฮ่องสอนร่วมบริจาคพันธุ์กล้วยไม้ได้ทุกอำเภอ เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชชนนีพันปีหลวงต่อไป